ก็เอาเรื่องน็อตกองสลากอยากรู้ไหมครับน็อตกองสลาก ผมได้ทำการพยากรณ์ไปแล้ววันก่อนผมไปออกรายการของคุณบุ๋มปนัดดารายการเคลียร์ชัดๆทาง Workpoint ผมบอกแล้วน็อตกองสลาก อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเพราะผมได้รับข่าวมาจาก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจากกระทรวงยุติธรรมจากตำรวจ เขาเล่าให้ฟังว่ารัฐบาลเนี่ยเอาตายน็อตเหนื่อย เสร็จแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ต้องปิดแพลตฟอร์ม นะใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะไรพวกนี้ก็ต้องรอโทรศัพท์จาก ดี เอส ไอ เพราะว่าเขาอายัดไปหมดแล้วดูตามข่าว โดนแจ้งข้อหาสองข้อหาข้อหาฟอกเงินข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ นะสองข้อหาเดียวก็ สองข้อหานี้ ก็เป็นสองข้อหาเดียวกับเสี่ยโป้ นะครับเพราะฉะนั้นผลคดีก็คงจะเดากันไม่ค่อยยาก เสี่ยโป้โดนไปห้าสิบปี ข้อหาฟอกเงินข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์นะครับ มันก็เป็นความผิดตามกฎหมายฟอกเงิน คือฟอกเงินนี่ก็จำคุกสิบปี นะครับสิบปีเพราะนั้นก็แต่ละครั้งที่มีการฟอกเงินสมมติเส้นทางเงินทั้งหมดสามสิบเก้าครั้ง นะก็เอาประมาณสัก สิบปีคูณสามสิบเก้าไปก็ติดคุกประมาณสามร้อย เก้าสิบปีอะไรทำนองนี้นะครับสมมุติว่าทำผิดนะ นะแต่ตอนนี้ก็คุณน็อตก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญจนกว่าศาลจะตัดสิน แต่คดีแบบนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ย นะถ้าเป็นคดีนโยบายทั้งสำนักงานสลากตำรวจ ดี เอส ไอ ปปงสรรพากร นะครับร่วมมือกันขนาดนี้ นะส่วนใหญ่โอกาสจะรอดเนี่ย มันก็อาจจะมีแต่มันก็ต้องเหนื่อย นะนะครับมันต้องเหนื่อยเพราะว่าคดีพวกนี้มันเหนื่อย นะโอกาสทางธุรกิจเนี่ย นะลำบากอะ ผมพูดคำเดียวลำบาก นะครับโอกาสที่จะไปต่ออะไรไม่ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้คุณน็อตก็คือ ถ้าถามผมส่วนตัวก็จบแล้วเรื่องลอตเตอรี่ก็คงจะไม่ได้เห็น นะคุณน็อตมาไลฟ์สด คงจะไม่ได้เห็นคุณน็อตมา ออกรายการทีวีคงจะไม่เห็นโฆษณา ขายลอตเตอรี่ กองสลากพลัดอีกต่อไปแล้วก็คือจบกันแล้ววันนี้ก็คือ ก็ ยากจะไปต่อเพราะฟอกเงินปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ส่งฟ้องศาล ส่งฟ้องศาลก็ไม่รู้ว่าศาลจะให้ประกันตัวไหม ถ้าเทียบเคียงกับเสี่ยโป้ก็ข้อหาเดียวกันศาลก็ไม่ให้ประกันตัว นะครับ นะก็ไม่ให้ประกันตัว นะพอไม่ให้ประกันตัวก็ต้องอยู่ในเรือนจำมันก็ก็จบกัน นะครับหลายๆคนบอกว่าทำไมเขาต้องมาเจอชะตากรรมอย่างนี้ เท่าที่ผมทราบข่าววงในมาก็คือหนึ่ง นะก็คือข้อหาหมั่นไส้ คือเด่นเกินไปโดดเด่นทำตัวแบบโดดเด่นนะ นะสำนักงานสลากเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสลากนะเขายังไม่เด่นขนาดนี้ปรากฏนายน็อตกองสลากเนี่ยข้อหาแรกเนี่ยที่ดูแล้วโดนคือโดดเด่นเกินไปอ่ะ คือทำตัวโดดเด่น นะครับโดดเด่นมากอ่ะโดดเด่นกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นะเพราะว่ารัฐบาลก็คงไม่ชอบ สำนักงานสลากก็คงไม่ชอบคุณเด่นเกินไปทำอะไรอ่ะทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีการจัดให้มีการเล่นการพนันคนที่รับอนุญาตให้จัดมีการเล่นการพนันคือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นะก็พูดง่ายๆเป็นเจ้ามือรายเดียวที่รัฐบาลอนุญาต ทำถูกกฎหมายแต่ปรากฏนายน็อตไม่ได้รับอนุญาตแต่ปรากฏว่าเด่นกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเด็นแรกที่ทำให้มันอยู่ไม่ได้พี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวโดดเด่นเกินไป ทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินนี่ข้อแรกครับ ดังมาก นะโม้มากอะไรต่างๆนะแสดงความร่ำรวยต่างๆโอ้โห นะเป็นยอดขายเป็นหมื่นล้านพันล้านแล้วนะสำนักงานสลากบอกเอ้าฉันเป็นเจ้าของสลาก เหมือนฉันเป็นเจ้ามือ นะหวยเนี่ยเอ๊ะไอคนนี้ทำไมมาอ่าอ่ามาดังกว่าฉัน นะครับเนี่ยโดดเด่นกว่าฉัน คู่สัญญาก็ไม่ได้เป็น นะไม่ได้เป็นด้วยไม่ได้เป็นคู่สัญญาเลยไม่ได้ให้ผลประโยชน์อะไรกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะนั้นก็มันก็จะเกินหน้าเกินตามรัฐบาล นะเพราะนั้นทำอะไรก็อย่าให้มันเด่น นะมันจะเจอข้อหาหมั่นไส้แล้วก็ไปแสดงความร่ำรวยอะไรต่างๆอันนี้คือข้อแรกข้อที่สอง นะครับแหล่งทุนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณน็อตมันดันไปเชื่อมโยงกับพวกพนันออนไลน์ นะครับก็คือธุรกิจเทาๆปุ๊บก็เลย เข้าทางเลยครับเขาเรียกอะไรเข้าทางตีนเลยนะ ดี เอส ไอ ก็ตั้งเรื่องเลย นะครับนะก็ทำไมก็กลายเป็นฟอกเงินเลยอ่ะเพราะคุณไปรับเงินมาจากพวกพนันออนไลน์อะไรเงี้ยจะอ้างว่ารู้ไม่รู้อะไรต่างๆเนี่ยมันมันฟังยาก เราไปยืมเงินเขาทีละสี่สิบหกสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านเราบอกเราไม่รู้แล้วเขาประกอบอาชีพอะไรเนี่ย ศาลท่านคงจะเชื่อไหมล่ะพี่น้อง ไปยืมเงินเขาร้อยล้านไปยืมเงินเขาพันล้าน นะแล้วบอกว่าผมไม่เคยรู้จักเขามาเลยครับ ผมไม่เคยรู้จักครับ นะครับผมไม่รู้จักเขาถ้าเราไม่รู้ถ้าเขาไม่รู้จักเราเนี่ย แล้วเขาจะให้เรายืมเงินไหม เอาแค่นี้ง่ายๆ คดีฟอกเงินที่ผ่านมาที่ที่ผมติดตามคดีมานะ ก็ส่วนใหญ่ก็โดนติดคุกหมด น้อยรายที่จะรอดอืมนะครับส่วนใหญ่นะติดคุกหมด เพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ถ้าแหล่งเงินเนี่ยมาจากพนันออนไลน์แล้วก็จบลำบากเหนื่อยแต่ก็คิดว่าคุณน็อตอาจจะมีทีเด็ดอะไรต่างๆหรือทนายความก็อาจจะมีทีเด็ดนะแต่ประสบการณ์เนี่ยส่วนใหญ่ไม่รอดเงินก็ต้องโดนลิฟตกเป็นของแผ่นดินไป นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะส่วนอาญาก็ติดคุกก็คล้ายๆกับ คุณเสี่ยโป้ตอนนี้ก็ หายหน้าหายตาไปนาน เอฟ ซี คิดถึงเนี่ยไปโดนไปห้าสิบปีเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเนี่ย คือมันยากอ่ะ นะพวกมาอวดรวยเอาเงินมากองอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ก็ส่วนใหญ่มักจะไม่รอด นะครับมันมันเกินหน้าเกินตาไปดูร่ำรวยอะไรมากเอาเงินมาจากไหน นะครับเพราะฉะนั้น คดีฟอกเงินนี่เป็นคดีที่เหนื่อยสำหรับคุณคุณน็อตเพราะกฎหมายฟอกเงินเขียนสั้นๆนะ มาตราสี่มาตราห้ามาตราหกเขียนสั้นๆ ผู้ใดรับโอนเงินหรือทรัพย์สินจากบุคคลอื่น โดยรู้อยู่แล้วว่า ทรัพย์นั้นมาจาก ธุรกิจผิดกฎหมายตามความผิดมูลฐานก็คือรู้ว่ามาจากธุรกิจพนันออนไลน์แค่นี้จบแล้ว นะ แล้วคิดดูว่าคุณน็อตจะรู้ไหมพวกนี้เขาทำพนันออนไลน์ นะครับนะ คุณน็อตจะบอกไม่รู้เนี่ยมันยากอะ ไปยืมเงินเขาเราไม่รู้ว่าเจ้าหนี้ประกอบอาชีพอะไรเนี่ยมันมันจะมีใครเชื่อไหมเพราะฉะนั้นก็เหนื่อย นะบางคนบอก ปลาตายน้ำตื้นอืมนะครับ นะครับก็จะแวกงั้นนะฮะ เออรู้จักสิบปียังไม่ให้ยืมเลย อาจารย์ย้อมผมหนุ่มขึ้นเลยขอบคุณมากครับก็คนแก่มันก็ต้องหลอกตัวเองหน่อยหกสิบแล้วอะ ปีนี้หกแล้วไม่ใช่เด็กๆแล้ววาระสุดท้ายมาถึงแล้วเพราะฉะนั้น คดีฟอกเงินก็เหนื่อยนะพลาดก็ติดคุก นะตอนนี้ข้อที่สามคือ หลังจากถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยต้องเงียบๆอย่าพูดมาก นะครับเชื่อผมนี่ อย่าพูดมาก พอพูดมากปุ๊บเดี๋ยวก็ถอนประกัน นะดูคดีตู้ห่าวดูนะชูวิทย์บอกเอ้ยไม่ข่มขู่พยานนี่วะเป็นไงผบ.บอกถอนประกันโชคดีศาลให้โอกาส นะ เพราะฉะนั้น อย่าพูดมาก สงบปากสงบคำเชื่อพี่เดนะ นะครับเชื่อฮะ ผมมีข่าววงในเยอะอย่าพูดมาก โดนแจ้งข้อหาแล้วพักผ่อนสิบห้าวันตามข่าวดีแล้วพักผ่อน นะครับอย่าพูดมากเชื่อผม นะ นะนะ เงียบเงียบสงบปากสงบคำไม่ต้องออกมาไลฟ์สด นะไม่ต้องมาอำลาอะไรต่างเชื่อผมเงียบเงียบสงบปากสงบคำเดี๋ยวจะทนถอนประกัน แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกเหมือนเสี่ยโป้ เชื่อผม ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วคุณจะไม่ใช่คนทั่วๆไปแล้วไม่ต้องแสดงความอะไรต่างๆเวอร์อวดรวยนะโฆษณาอะไรต่างๆอย่านะเนี่ยวันนี้บอกว่าขอพักผ่อนสิบห้าวัน และจะกลับมาขึ้นแพลตฟอร์มอื่นและเดินหน้าต่อไปนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะดีแล้วนะนะเนี่ยผมเห็นเนี่ยเชื่อผมนะเงียบๆนะครับอย่าไปต่อกร อย่าไปท้าทายอำนาจรัฐไม่มีใครทะเลาะกับรัฐบาลติดคุกหมด นะครับเชื่อผม ไปไม่รอด ผมเคยบอกอยู่แล้วว่ากองสลากเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มันมีไอ้พวกแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้อนาคตเนี่ยจะไม่เหลือครับไม่ว่ายี่ห้ออะไรไม่เหลือครับมันจะเหลือเฉพาะ อะไรของสำนักงานสลากแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็เงียบๆนะ นะครับเงียบๆนะครับยากอะทั้ง ตำรวจก็บิ๊กโจ๊กดำเนินการ ดี เอส ไอ ดำเนินการ นะมีทั้งฟอกเงินมีทั้งสรรพากรคือมันจะไปรอดยังไงอะนะเนี่ยเอ่อเอ่อ เว็บไซต์ก็อ่าจะเริ่ม ขอให้ไต่สวนปิด นะครับ เงินก็อายัดบัญชีก็อายัดมันก็ ตัดของตัดแขนตัดขาอะไรหมดก็จบอ่ะมันมันก็เป็นบทเรียนอ่ะต่อไปดัง ดังเร็ว รวยเร็วอย่าอวดรวยอย่าอะไรต่างอันนี้เป็นบทเรียนนะฮะ